กับสัตว์สวรรค์ทั้ง4นะครับซึ่งประกอบไปด้วย มังกรเขียว เสือขาว เต่าดำ หงแดง พูดถึงหงแดงท่านอย่าไปเข้าใจผิดนะครับหงแดงก็คือสัตว์สวรรค์อีกหนึ่งตัวที่เข้ามาสัมพันธ์กับบ้าน นะครับซ้ายขวาหน้าหลังเป็นเรื่องที่แยบยลมากนะครับที่ปราชญ์โบราณเนี่ยได้บันทึกไว้กว่า 3,000 ปีแล้วเราจะดูยังไงครับว่าสัตว์สวรรค์ทั้ง4เนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยอย่างไร ท่านตามผมมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าบ้าน นะครับด้านนี้คือหลังบ้าน ซ้ายมืออยู่ด้านนี้ ขวามืออยู่ด้านนี้นะครับทีเนี้ยหลายคนนะครับสงสัยมากๆว่าเอ๊ะซ้ายขวาเนี่ยเขาดูยังไง เขาไม่ได้ดูที่เราเอา หันหน้าเข้าบ้านนะครับเขาดูในลักษณะที่เราหันหน้าไปที่ถนน ซ้ายมืออยู่ตรงไหนอันนั้นคือมังกรเขียว ขวามืออยู่ตรงไหนอันนี้คือเสือขาว ด้านหน้าเขาเรียกว่าหงแดง นะช่วงนี้เป็นเทศกาลบอลนะครับ หงแดงนกกระจอกแดงก็คือด้านหน้าบ้าน หลังบ้านเขาเรียกเต่าดำทำไมถึงต้องมีสัตว์สวรรค์ทั้งสี่ปราชญ์โบราณนะครับเขากำลังบอกเราว่าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้มันจะต้องอยู่ได้ด้วยความสมดุล นะครับ สรรพสิ่งทั้งหลายจะเกิดขึ้นได้จากความสมดุล มันไม่ได้เกิดจากความมากเกินไป ไม่ได้เกิดจากความน้อยเกินไปนะครับคำว่าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันมี2อันนะครับที่สงบนิ่งก็คือตำแหน่งเต่าดำและตำแหน่งเสือขาว แล้วมีอีก2ตำแหน่งก็คือตำแหน่งมังกรเขียวกับตำแหน่งหงแดงที่มีการเคลื่อนไหว ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสองสิ่งนี้เนี่ยมัน balance กันเหลือเกินมันเหมือนกับชีวิตคนเราอะครับที่มันต้องจัดความ balance และความสมดุล หน้าบ้านเคลื่อนไหวหลังบ้านสงบนิ่งอันนี้สมดุลแล้วใช่ไหมครับหน้าบ้านเคลื่อนไหวหลังบ้านสงบนิ่งนะครับ ซ้ายมือเคลื่อนไหวขวามือสงบนิ่งท่านลองคิดเล่นๆนะครับถ้าบ้านท่านโอ้โหหน้าก็เคลื่อนไหว หลังอีกก็เคลื่อนไหว นะครับเคลื่อนไหวทั้งบ้านเลย อยู่แล้วเครียดตายนะครับไม่ได้ต้องให้มันสมดุล นึกถึงคำที่ผมบอกไปนะครับทีนี้ว่ามันมีความเป็นมาอย่างนี้อีกครับ ไอ้หลังบ้านที่เขาเรียกเต่าดำเนี่ยควรจะมีระดับที่สูงขึ้นมานิดหนึ่งหรือถ้าเกิดบ้านท่านไม่มีบ้านหลังต่อไปเข้ามารับท่านก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้เป็นไม้พุ่มเรียงตามแนวกำแพงเพื่อเป็นตำแหน่งเต่าดำให้กับท่านได้ เป็นภาพตามนะครับด้านหน้าคือตำแหน่งหงแดง ทำยังไงล่ะก็ทำหน้าบ้านให้โล่งๆกว้างๆนะครับให้มีพื้นที่ให้มีหมิงถางเขาเรียกว่าหมิงถางหรือเหม่งตึงนะครับเนี่ยคือลานกว้างด้านหน้า นะครับด้านกว้างด้านหน้านี่คือตำแหน่งที่มีการเคลื่อนไหว อันนี้คือเบสิกของฮวงจุ้ยนะครับ ซ้ายมือคือตำแหน่งมังกรเขียว เขาก็ถูกกำหนดให้เคลื่อนไหวเช่นกัน นะครับขวามือคือตำแหน่งเสือขาวเขาถูกกำหนดไว้ให้สงบนิ่งท่านเห็นแล้วนะครับว่าสองอย่างมันเคลื่อนไหวอีกสองอย่างมันสงบนิ่งสมดุลไหมล่ะครับชีวิตคนเรา ปราชญ์โบราณเขาอธิบายอย่างนี้ว่า เมื่อหยินและหยางสมดุลสรรพสิ่งจึงก่อเกิดคำว่าสมดุลคือความพอดี ฉะนั้นบ้านที่เคลื่อนไหวเกินไปอยู่แล้วเครียดครับทะเลาะกันเดี๋ยวคนนู้นทะเลาะคนนี้ยังไม่ทันเสร็จไอ้นี่ทะเลาะกับไอ้นี่อีกแล้วเหมือนกับบ้านหลังเล็กแต่คนอยู่เยอะครับปวดหัวนะซินแสฟังนี้ก็ยังมึนเลยนะฮะเนี่ยนะครับถ้าเกิดบ้านไหนสงบนิ่งเกินไปเช่นโอ้โหขวาก็นิ่งหน้าก็นิ่ง หลังก็นิ่ง ซ้ายก็นิ่งจะไปอยู่ไงล่ะครับวันนี้ผมว่าไปวิปัสสนาปลีกวิเวกกันจะเหมาะกว่าแต่ชีวิตคนเรามันไม่ได้อะมันต้องมีความสมดุลผมหมายความว่าการที่เราอยู่บ้านหรืออยู่ที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสมดุลคือมีทั้งความเคลื่อนไหวและมีความสงบนิ่ง อันนั้นถือเป็นพื้นฐานตามหลักฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลมากจะนำพาสมาชิกในบ้านให้พบกับความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองด้วยการผลักดันของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั่นเอง ท่านนึกตามผมอีกครั้งนะครับ เคลื่อนไหวสงบนิ่งต้องมีความสมดุล นะครับแล้วจะอยู่ได้อย่างเป็นสุขทีเดียวครับ วันนี้ขอขอบคุณบริษัท Master Plan 101 High Class Building บริษัทรับสร้างบ้านหรูชั้นนำของเมืองไทยผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าบริษัทนี้มีที่ปรึกษาเป็นซินแสด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมเองแหละครับซินแสไฮคลาสชัวร์ แล้วพบกันในตอนต่อไปสำหรับรายการช่างคุยเรื่องบ้านกับผมอาจารย์แจ็คกี้หมิงซินแสไฮคลาส ชัวร์ สวัสดีครับ